มาตัวเดียวเนาะไอ้เนาะเอามาจะใส่นี่ไอ้
เป็นง้อที่บ้านแถวน้ำพองนี่แหละ
อยู่น้ำพองเนาะครับเนาะโอ้คือแดงจัดดีแท้ไอ้สถานะเพิ่นเป็นยังไงไอ้นี่
ครับเดือนสิงหาครับ
อ่าสิงหาที่ผ่านมาว่าหันเนาะไอ้เนาะ
ครับ
เอาประกันไปนี่ไอ้
กับบ่ประกันมันนอนๆอยู่เลยไม่อ้ยากประกัน
โอ แต่แต่ว่าตรวจได้ไปซ้ำนี่ไอ้
ได้แล้วครับ
ตรวจได้แล้วเนาะครับพี่น้องเนาะราคาหลายปานใดไอ้
เปิดไปสามหมื่นครับ
โอ้ยพี่น้องงัวสามหมื่น ปลายหูกระโบดหน้าตา ดีอีหลีพี่น้องงัวลูกใดนี่ไอ้ประมาณนี้
ลูกสองในท้อง
งัวลูกสองค่าทองครับพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องไอ้ไส้จากน้ำพองเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
มีรถรับส่งบ่เฮาร้อยกิโลแรก
นี่ครับนี่ครับ
ฟรีอยู่เนาะไอ้เนาะ
ครับ
เอาฝากพี่น้องเฮาสำหรับท่านใดที่มองหางัวแดงๆแม่บอกเป็นตะเลี่ยงครับ โอ้ยเบิ่งหน้าตาดูครับหัวนกๆความสูงหลายปานใดไอ้
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบได้อยู่เนาะไอ้เนาะ เอาประกันทกถอนทุกอย่างครับบ่มีตำหนิจักหม่องฝากพี่ฝากน้องเขาไว้เอาฝากเบอร์โทรให้ไอ้
ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่ครับผม
เก้าศูนย์หก
เก้าศูนย์หก
เก้าสามสองแปดครับ
เก้าสามสองแปดได้ยังครับ
อ่าห้อยเชิดชูครับ
ไอเชิดชู้ครับหรือห้อยเชิดชู้อยู่ในคอกในฟาร์มเฮามีอีกบ่แดงๆสิ
มีครับมีครับ
เอาห้าพี่น้องเฮามักโทรถามเบอร์นี้ได้เนาะไอ้เนาะ
ได้ครับ
เอาจัดแบบแดงๆสิให้พี่น้องเฮา
ครับ
มาเบิ่งอีกในเด้อไอ้รอบรุ่นเอามาจักตัวมื้อนี้ไอ้
เอามาสองตัวครับตัวหนึ่งขายแล้ว
เอาตัวนึงไปแล้วติแม่ตาเศร้าๆเด้อพี่น้องช่วงหกโมง บ่เกินสิบห้าถึงยี่สิบนาทีนี่เพิ่งเอาลงตลาดแต่ว่าได้ขายแล้วครับนี่ครับแต่ว่าและอีกตัวหนึ่งของไอ้เราเอามามื้อนี้ครับฝากพี่ฝากน้องเขาไว้ขอบคุณหลายๆครับไอ้ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ ครับช่วงเช้าๆของวันที่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหกครับ พ่อแม่พี่น้องช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาครับมื้อนี้อยู่ตลาดบ้านคำบง อำเภอน้ำพอง พ่อแม่พี่น้องเฮา นำงัวนำควายออกมาหลายครับพี่พี่น้องครับ มื้อนี้ตลาดเฮาคึกคักครับช่วงเช้าๆหกโมงสิบห้านาทีครับ นี่ครับ บรรยากาศ อยู่ตลาดบ้านคำบงครับ ฝากพี่ฝากน้องสำหรับเกษตรกรท่านใดที่ อ่ามาเลือกหาเพราะว่าสิเป็นงัวเป็นควายครับมื้อนี้ทุกวันพุธครับอยู่ตลาดบ้านคำบงครับ ฝากพี่ฝากน้อง ผู้ใดกำลังเบิ่งช่องอยู่ครับอยู่ตลาดบ้านคำบงอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเฮาครับ ติดถนนมิตรภาพเส้นอุดร ขอนแก่นครับพี่น้องครับขาไปอุดรครับฝากพี่ฝากน้องเข้าไว้ครับสำหรับท่านใดที่อ่ามองหา งัว ราคา พอฟังครับช่วงนี้ราคาก็บ่ค่อยแพงครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราไปสำรวจ แล้วก็ไปเช็คราคางัวราคาควายไปพร้อมๆกันครับพี่น้องครับผม ไปครับผม ครับผมสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับ
ครับผมคุณพ่อมาได้เขื่อนเนาะพ่อเนาะ
มาที่เขื่อน
อ๋ออีพ่อเขื่อนจำได้ครับผมมื้อนี้เอาอีหยังมาพ่อ
ได้หัวหลุนๆนี่แหละมา
หัวลุ่นๆมาคืองามเดี๋ยวพ่อ
งามอยู่
โอ้ยมันหลายบันไดนี่พ่อราคาเพิ่น
ราคา ราคาห้องเด้
ราคาห้อง
ราคาพันไว้สามสิบสองครับ
ห่วยสามสิบสองโอ้ยอีพ่อมันมาคือถือแค่
คุยกันได้อยู่
คุยกันได้อยู่ติราคานี่ก็ได้
คุยกันได้ครับคุยกัน
แหมครับพี่น้องสามสิบสองความสูงเพิ่นหลายปานใดนี่พ่อ ที่ร้อยสี่สิบกว่าอยู่ในน้องพ่อเนาะ
ร้อยสี่สิบกว่าอยู่
โอ้ครับโอ้
สี่สิบกว่าอยู่
ร้อยสี่สิบกว่าครับพี่น้องเอาสี่สิบห้านี่น่าจะได้อยู่ครับ ฝากพี่ฝากน้องเล่าไว้เฮานำแน่ ราคานี่ก็ยังต่อรองกันได้อยู่เนาะพ่อเนาะ
ต่อรองกันได้ครับต่อได้
สถานะเพิ่นเป็นยังไงพ่อนี่
ฮะ
ท้องไป
เดี๋ยวนี้พระท่านท้อง
ท้องว่างเนาะพ่อเนาะ
แยกลูกท้องว่างอยู่
ท้องว่างครับพี่น้องหัวหลุนปลายหูโบดครบเครื่องเครื่องดำแข้งขาทุกอย่างสมุนเหมือนเนาะพ่อ
สมบูรณ์มัด
เอาฝากพี่น้องเฮาเนี่ย
ประกันมัดตัวแนวต้องถอนมามี
ตกถอนบ่มีประกันสุยาง
ครับ
รับประกันทุกอย่าง
กันทุกทาง
เอาคุณพ่อฝากเบอร์นะครับ
บ่ประกันได้ทอง ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
แปดสามเก้า
แปดสามเก้า
ศูนย์สามหนึ่งสี่
ศูนย์สามหนึ่งสี่
ไม่จากบ้านโนนศรี
เอาห้อยจากบ้านโน่นนาสีเด้อครับเด้อ
ครับผม
มาแต่ทางเขื่อนผุนเนาะพ่อเนาะ
มาตะเคียนครับ
เป็นยังไงน้ำอยู่เขื่อนเฮาช่วงนี้
โอ้ยน้ำยี่เคียนหลายแล้ว
ขึ้นหลายแม่นบ่พ่อ
หลายแล้ว
โอ้ยอย่าเอออย่าปล่อยอย่าปล่อยมาเด้อตอนเนาะ
รวมทั้งใต้
เอาถ่วมทึ่งๆแล้วครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อครับครับสวัสดีครับคุณพ่อครับครับ ราคาเท่าไหร่นี่ไอ้
หมื่นเจ็ดครับ
หมื่นเจ็ดตีหัวหลุนครับโอ้มันเป็นสายใดครับนี่
แม่นั่งหน่อยผมบ่จักยี่ห้อ
บ่รู้จักมาคือกันเนาะครับมาได้ใส่ไอ้
นั่นอยู่น้ำพองเฮานี่ล่ะ
อ๋อครับเอามาตัวเดียวตีมือนี่ไอ้
แม่นแม่นท่านได้ขายอยู่นี่
อ๋อหมื่นเจ็ดพันตี
แม่น
ความสูงหลายปานใดนี่ไอ้ซ้ำ
เออสิบ่ร้อยเศร้าอยู่ติ
ร้อยยี่สิบบวกอยู่ครับพี่น้องไปหูโบดน้อยเนาะ เอาฝากพี่น้องช่องความสุขเล็กๆสุทินบ้านนาครับมื้อนี้เป็นอ่าสัปดาห์ แรกครับที่คึกคักของวันพุธครับทุกพุธเด้อครับพี่น้องอยู่บ้านคำบง ไอ้ไส้เราห้องหมื่นเจ็ดน้อยเนาะ
ครับครับครับ
อ๋อไอ้ไส้มีเบอร์โทรบ่ฮะพี่น้องเฮาอยากได้
จำบ่ได้ดอก
แหมจำบ่ได้เนาะไอ้เนาะเอาเดี๋ยวจังให้เบอร์ผมก็ได้เนาะเอาฝากเบอร์ช่องครับศูนย์ แปด ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หก แปด สอง สามครับ ฝากพี่ฝากน้องเอาก็จัง โทษทางทางช่องก็ได้ครับเดี๋ยวสิสอบถามน้ำอ้ายแล้วอีกที่หนึ่งครับผมพี่น้องราคาหมื่นเจ็ดยังต่อรองกันได้อยู่ครับ หัวหลุนครับสาวน้อย ยังบ่ทันได้ขึ้นจักเทื่อดอกครับ
ครับครับ
เอาสาวน้อยขอบคุณหลายๆอ้ายขอบคุณครับพี่น้อง พ่อว่าหลายปานใด ว่าหลายปานใดนี่คู่หนึงที่นี่พ่อ
คู่ คู่นี่ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้าโอ้มันตกตัวละสองหมื่นกว่าๆนี่ตัวนี้พ่อ โอ้ยเบิ่งเนี่ยครับพี่น้อง ราคา ตัวละสองหมื่นห้าที่พ่อ
ครับ
นี่ให้คุณพ่อ ฝากเบอร์ไว้นะครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าห้า
ห้าห้า
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
หกหนึ่งเก้า
หกหนึ่งเก้าครับ
ครับ
โอ้ยอีพ่อมีหมองตำหนิมีหมองตียังหมองบ่นี่พ่อ
บอกบ่มีวังตีวัง
อืมอีใหญ่ๆเฮานี่สูงร้อยเท่าไหร่นี่พ่อ
โอ้ยมันตัวไหนล่ะ
สี่ร้อยสี่ได้อยู่เนาะพ่อเนาะ
ร้อยหกร้อยห้านี่ละ
อืม
ได้ละละ
บ่หลุดร้อยสี่สิบบวกดอกครับพี่น้องครับ ตัวหนึ่งก็ร้อยสามสิบ หาบวกอยู่ครับ ตัวละสองหมื่น ห้าพันครับพี่น้อง มันผสมยักเทือไปพ่อ ท้องเป้าหมดติ เป็นท้องว่างหมดมันบ่พ่อ
กันตัวนี้ผสมแล้ว
ตัวใดครับอีใหญ่นี่บ่
ตัวตัวนี้
โอ้ตัวใหญ่ผสมแล้วครับ
ครับ
เอาอีน้อยเฮาล่ะครับท้องว่างอยู่เนาะพ่อเนาะ
ท้องว่างอยู่เป็นแม่สาว
อ่าอีอีนี่หลายอันหลายปานใดสองหมื่นห้าคือกัน
มันคูนี่ หามื่นหา
อ๋อ อ๋อผู้นี้ห้องไว้หาหมื่นห้าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาฝากพี่ฝากน้องเขาไว้ครับอีใหญ่นี่ประมาณสูงร้อยสี่สิบบวกอยู่ครับ
ครับ
ส่วนนี้น้อยประมาณร้อยสามสิบห้าบวกได้อยู่ครับ
ร้อยสามสิบห้านี่ละ
เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อครับครับสวัสดีครับ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแม่คงคงจอยจักหน่อยบ่แม่นจักหน่อยดอกเห็นหอดกระดูกพุ่นละพี่น้องเอาผู้ใดมักราคาเท่าใดไอ้
สามสิบเจ็ดห้าร้อย
สามสิบเจ็ดสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับมันคือถือแท้ไอ้แม่แม่นี่เป็นลูกแม่หรือลูกผู้นี่ไอ้ลูกผู้ครับ พี่น้องเดี๋ยวเบิ้งช่วงท้ายน้ำกันครับ เครื่องดำ ครับ สำหรับท่านใดที่มองหาเด้อครับแม่โค้งสร้างดีๆแต่ลูกหีดนมจักหน่อยจากจ้อยจักหน่อยครับแต่ว่ากะทรงลูกงามครับหัวหลุนธรรมชาติ หน้าตาดีครับปลายหูบดไอ้ไส้ฝากเบอร์ไว้นะครับไอ้
จำบ่ได้แม่เฮ้ยเลย
นี่เฮา เฮาจำว่าได้เดี๋ยวองสันเอาเบอร์ช่องเดี๋ยวผมจะ ฝากเบอร์ช่องไว้เนาะเดี๋ยวยังสิติดต่อไอ้ไส้นะครับเอาฝากเบอร์ช่องไว้ให้ไอ้ไส้แล้วครับ
เรามาไหลสนายฮอด
ศูนย์แปดศูนย์หกศูนย์สองหกแปดสองสามครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับไอ้ครับ
ยังกินบ่
ไอ้นี่ว่าหลายบันไดไอ้
นั่นนั่นนั่นเจ้าของเพิ่น
อ๋อ
สามหมื่นสองว่าซั่นนี่นี่นี่เจ้าของ
โอ้สามหมื่นสองทีนี่ไอ้โอ้ราคาสามหมื่นสองครับ มันประมาณแปดเดือนครับพี่น้องสามหมื่นสอง ตัวนี้เบอร์ในห้อยก็ ยังจำบ่ให้ได้อยู่ครับกำลังไปหาเดี๋ยวโทรเข้ามาทางช่องก็ได้เด้อครับเด้อความสูง ร้อยเท่าใดนี่ไอ้ ร้อยห้าสิบได้อยู่เนาะครับเนาะเอาฝากพี่น้องเข้าไว้ครับ แม่ลูกหลายปานใดนี่ไอ้
สี่หมื่นสองพันห้าร้อยลูกตัวเมียครับ
โอ้ยสี่หมื่นสองพันห้าร้อยครับ มื้อนี้ตลาดคำบงเฮาคือมีราคาคือเป็นตาฟังเดี๋ยวเนาะไอ้เนาะ
แม่
มื้อนี้ไอ้เอามาจากตัว
เมื่อนี้เอามาสามตัว
มื้อนี้เอามาสามตัวเนาะไอ้เนาะเอาโคมนี่นะครับมีหมองตีหมองตรงนี้จังหมองบ่นี่ไอ้
บ่มีตำหนิจักหม่อง
เอาฝากพี่น้องเขาไว้ครับผม โอ้ยความสูงหลายปานใดนี่ไอ้
ร้อยห้าสิบบวกก็ดอก
ร้อยห้าสิบบวกครับพี่น้อง อืมมีหมองตำหนิบ่มีหยังเลยเนาะไอ้เนาะ
นี่ครับ
เอาเบิ่งแม่ ลูกเพิ่นดูครับโอ้ทรงลูกดีได้ล่ะออกออกโบดเนาะ
ลูกตัวเมีย ลูกตัวที่สองนี่
อืม เครื่องดำลูกตัวที่สองครับ แม่อยากจ้อยเพราะว่าลูก หีดนมจักหน่อยเนาะไอ้เนาะ
ยากินกับบ่มีน้ำท่วม
เอา เอาฝากพี่น้องเขาไว้ครับตัวใดอีกไอ้บ่นี่ไอ้
สีขาว
อีขาวเขาหลายปานใดตัวนี้
สีขาวนี่สิบเก้าห้าร้อย
โอ้ยหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับพี่น้องความสูงร้อยสี่สิบได้อยู่หน่อยเนาะ
ประมาณว่าสีทองพุ่นละ
อื
เพราะว่าเพิ่นเป็นงัวมีพอพันธุ์อยู่น้ำ
ม โอ้แปลว่าแปลว่าเพิ่นมีพอคุ้มเนาะ
ครับ
เอาฝากพี่น้องเขาไว้ครับกับตัวที่สามดีไอ้นี่
ตัวนั้นประมาณแมนสองตัวนี่ละนี่เท่านี้
อืมเอาสองตัวนี่ไอ้เนาะเอาฝากเบอร์ไว้เนี่ยไอ้
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์สองเจ็ด
ศูนย์สองเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ดสอง
ศูนย์แปดเจ็ดสองครับ
ครับห้อยสากกระนวลครับ
ไอ้ เอาห้อยสักกระนวลเด้อครับเด้อเอาขอบคุณหลายๆครับไอ้ครับ โชคโชคมันหมานครับไอ้ทองสี่เดือนครับราคา สองหมื่นห้าพันเนาะเย่เนาะมันเป็นสายใดนี่เย่ บามันเขาเนาะ อ๋อความสูงร้อยสามสิบบวกได้อยู่ครับพี่น้อง มัน มันเศร้าได้ไปอะเย่
ได้จ้า
อืมราคานี่ก็ต่อรองได้บ่
ต่อรองได้
ต่อต่อรองเย่มาจากตัวครับมื้อนี้
ประมาณสามโคมกับตัวนึง
โอ้ได้อีกดูครับบ้านี่
นี่แหละโคม
อันนี้โคมโคมนี่หลายปานใดนี่เย่
อันตีมาอันสองโคมนี่ห้าหมื่นสามไหมจ้า
โอ้สองโคมห้าหมื่นสามครับพี่น้องเอาโคมแรกก่อนอ่าความสูงร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดได้อยู่ครับพี่น้อง
แม่เบิดทั้งสองโคม
ส่วน อีโคมใหญ่นี่ประมาณร้อยสี่สิบได้อยู่ครับ
จ้า
เป็นโคมแม่เหมือนเนาะเย่เนาะ
แม่เบิดจ้า
โอ้ยลูกแม่เหมือนครับพี่น้องอยู่ตลาดบ้านเต้านอเอ้ยบ้านคำบงเนาะเย่เนาะอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเฮาครับพี่น้องโคมนี่ห้าหมื่น
ห้าหมื่นสามจ้าสองโคมเนี่ย
ห้า ห้าหมื่นสามพันครับสองโคมพี่น้องเป็นตะเจ็บเข้าไปไว้ในคอกในฟาร์มครับฝากพี่ฝากน้องเย่เฮามาแต่ใส่
มาจากสารคามเหรอ
อุ้ยออกมาแต่เช้าปันไดเย่มื้อเช้านี่
สี่สาม
ตีสามโอ้ยเอาพี่น้องฝากพี่น้องเฮาไว้เนี่ยผู้ อ่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายโคมไปตะเลี้ยงครับพี่น้องสองโคมนี่ราคาห้าหมื่นกับอีกสามพันเนาะเย่เนาะเอาเย่ฝากเบอร์ไว้นะครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
หกเจ็ดสาม
ครับ
สองหนึ่งเจ็ดเจ็ด
ครับคุณพี่หยังครับ
ต้าจ้ะ
คุณพี่ตาให้โชคโชคมันหมานได้เย่เด้อ
จ้า
ครับออกบ้านแตะเศร้าครับเอาเป็นกำลังใจให้ครับทางช่องครับความสุขเล็กๆสุทินบ้านหน้าครับขอบคุณครับเย่ครับ ครับสวัสดีครับไปไป
สามสิบสามครับผม
สามหมื่นสามพันหัวหลุนหน่อยเนาะ
ครับผมหัวหลุน
โอ้ยความสูงร้อยสี่สิบได้ครับผม
ครับประมาณ
โอ้เพิ่น
ลูกลูกมันเพิ่นให้
ตอนนี้ยังท้องว่างอยู่เลยครับเด้อสามหมื่นสามพันแม่สาวครับ
เราเอา
หัวหลุน
สายคมลูกครับผม
ปลายหูโบดครับ หัวหลุนธรรมชาติน้อยเนาะ
ครับผมครับผม
โอ้สามหมื่นสามพัน
ครับคมโตแล้วครับผม
โอ้คมโตไปแล้วอันบ่ครับ อืมแต่ว่าตรวจท้องท่านได้น้อยเนาะ
ว่าสิตรวจอยู่ครับผม
โอ้ครับเอาแต่ว่า โค้มโตมากครับเป็นพอคุ้มฝูงบ่ครับ
แมนครับผม
โอ้ครับ
เอามาจากพี่น้องครับผม
อ๋อฝากพี่ฝากน้องเขาไว้ราคาสามหมื่นสามพันหน่อยเนาะ
ครับผม
ราคานี้เขาก็ยังคุยกันได้อยู่
คุยกันได้
เอา แล้วอีกครบนี่เลยไอ้
ครบนี่ครับผมแม่ลูกครับผม
โอ้ยแม่ลูกสองหมื่นห้าป้าลูกคือเป็นตะเอาได้ บักเถือกหางเต็มก้นเลยครับพี่น้อง
เพิ่นว่ามีใบอยู่เดีย
โอ้หางคือลามแต่มันเป็นลูกไผ่ละครับนี่
มีใบอยู่แต่แม่บ้านเพิ่นครับผมมาจากพี่น้องพี่น้อง
งามงามงาม
สอ
โอ้
ไม่รู้ว่าไปเลยเพิ่นให้รางวัลนะครับมื่อเอ็ดโยหนองให้
ครับผมเอาไอ้ไส้มาแต่ใส่นี่
มาจากมันจาครับผม
โอ้มาแต่มันจ๋าเอาฝากเบอร์เขาไว้เนี่ยครับ
อ่าศูนย์เก้าแปดเจ็ดครับผม
ครับ
แปดหนึ่งแปดหนึ่งหกห้าครับผม
ครับผม
ปล่อยพดมันจาครับผม
เอาไอ้พดมันจาเนาะครับเนาะเอามือนี่เอามาจากตัวก่อน
เอามาสามตัวครับผม ผมเอามาตัว โคมหนึ่งครับตัวหนึ่งครับผม
โอ้เอาฝากพี่น้องเขาไว้ครับผมขอบคุณหลายๆครับอ้ายครับเที่ยวง่วงงามๆมา
ครับฝากหัวหน้าสุทินน้ำนะครับผม
โอ้ครับได้ครับ
เมื่อว่าสิเปิดตลาดนัดโจขามป้อมครับผมขามป้อมทั้งแยกหอยเคครับผม
โอ้เอาฝากทางช่องเขาไว้น้ำครับ
ครับผม
หาพี่น้องเขาไปนี่กับไปได้อยู่เนาะไอ้เนาะทุกวันใดบ้านี่
ครับผม ทุกวันพฤหัสครับผม
โอ
เขาฟรี
้ครับ
เขาฟรีสามอาทิตย์ครับผม
โอ้ยครับผม
ครับเริ่มเริ่มตั้งแต่มื้อครับผม
เอาฝากเบอร์ไว้อีกแน่ไอ้ฮะพี่น้องเขาอยากโทรถาม
ศูนย์เก้าแปดเจ็ด
ครับ
แปดหนึ่งแปดหนึ่งหกห้าครับผม
เอา
เขาฟรีเสียฟรีครับผม
โอ้ครับผม
เขาฟรีขายฟรี
เขาฟรีขายฟรีเนาะครับเนาะเป็นเป็นบอกไงคือตลาดประเดิมเนาะไอ้เนาะ
ครับประเดิมเปิด
เอาให้โชคโชคมันหมานเด้อครับเด้อ
เปิดไม้เปลี่ยนมันใหม่
โอ้เปลี่ยนวันใหม่
ครับผม
เอาฝากพี่ฝากน้องเดี๋ยวสิไปเยี่ยมไอ้ไส้เราอยู่สิไป
ครับผม
ทายให้ทางตลาดใหม่เขานํอยู่ครับขอบคุณหลายๆครับไอ้ครับครับสวัสดีครับโอ้ยเอามาจักตัวไว้
ครับผม
โคมหนึ่งกับแม่นางสาว
โคหนึ่งกับแม่นางเอา ตัวนี้ด้วยหลายปันไดตัวนี้
สองหมื่นสาม สองหมื่นสามคุยได้
อืมเท่าไรก็ไอ้
ตัวละสองหมื่นสามคุยได้
ตัวละสองหมื่นสามคุยกันได้เนาะไอ้เนาะ
ครับสองหมื่นห้าร้อย
อันนี้สองหมื่นห้าร้อยครับ
แม่ลูกสามหมื่นแปด
ใส่แม่ลูกเพิ่นโอ้นี่ตีแม่ลูกครับแม่ลูกแม่บ่ไอ้
นั่น ลูกปูครับ
แม่ลูกผู้ครับนี่แม่ลูกครับ นี่ล่ะลูกเพิ่นครับ อืมแม่ลูกผู้โอ้ลูกเพิ่นเป็นตะเอาได้ล่ะเนาะไอ้เนาะแยกว่าซ้ำนี่ไอ้คันห้าพี่น้องเฮาอยากได้
จานใบแย่กันหรอกครับ
คันแยกคันแยกก็สิขาดหลายบ่ไอ้
ขาดไร
อืมครับเอา
ห้องสามสิบแปดหาร้อยนึงครับ
โอ้ยราคาพ่อฟังครับ เอาฝากพี่น้องเขาไว้เนี่ยฝากเบอร์เนี่ยไอ้
ศูนย์หกสี่
ครับ
หาสองหนึ่ง
ครับ
หนึ่งหกเก้าหนึ่ง
ครับ ไอ้หยังก็ครับ
โฮมครับ
ไอ้โฮมเอาโฮมคนอุดรนะครับเด้อไอ้ไส้เป็นยังไงอุดรเฮาน้ำสมบูรณ์บ่
โอ้เมื่อวานนี่เกือบออก จากหนองบัวน้ำลำพูบ่ได้แม่น้ำเขากระโปรงฟ้ากระโปรงรถผุนแม่เครื่องฟ้ากระโปรงผุนแม่
อืม โอ
เอ้ยมันเศร้าท่วมแล้ว
้ น้ำน้ำไหลอยู่ครับพี่น้องเอา
มาจากหนองบัวแล้วนี่
ครับ ฝากพี่น้องเขาไว้ครับ อีพ่อว่าหลายปันไดบักหำดำนี่
โอ้เศร้าเดียวเพิ่นให้สิบ ห้าพันขึ้น
เอาสองหมื่นครับพี่น้องอีพ่อมาได้ใส่
มาจากหนองบัวน้ำกันหมดแล้วนี่
มาแต่หนองบัวเอาฝากเบอร์ไว้เนี่ยพ่อ
อ่าศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
หกสองห้า
ครับ
หนึ่งสองห้าหนึ่ง
เอาบักผูน้อยครับราคาสองหมื่นถวนแต่ว่า
พอนี่ก่อนนะ
เอา <laughs> ไอพ่อนี่ก่อนเนาะพ่อครับ
นี่ก่อนอ่อนปวีณา
เอา เอา
นี่เมียหน่อยพวกมื้อนี้มันได้สายยา
เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อไอพ่อนี่ก่อนอ่อนปวีณา จายาคุณพ่อเรา มาแต่ทางน้ำกันพุ่นละครับ
หนองบัวลำพู
มาแต่หนองบัวลำพูขามผู้ขาดมา โอ้เอาอีพ่อ
ผมก็ได้ขายตัวเดียว
เอาไปมาสะดวกสะดวกเด้อพ่อเด้อเอาโชคโชคมันหมานครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ